สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะค่ะ มื้อนี้พากินพาแอ่วกะ มีความมโน อยากกินอาหารตามสั่ง <laughs> อาหารตามสั่งกะ เวลาไปร้านกะบ่มีหยังพี่น้องกะเพราเนื้อกะเพราไก่กะเพราหมู มื้อนี้ สิพาพี่น้องเฮ็ด กะเพรา กะเพราเนื้อเนาะจ้ะเนาะ ส่วนผสมก็สิมีเนื้อนะจ๊ะ อ่าพริกกระเทียมก็สิมี ถั่วฝักยาวนิดหน่อย ใบกะเพรานะจ้ะสิเป็นซ้ำๆแหน่ก็คือว่าเราใส่ตู้เย็นไว้โดนเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงก็ น้ำมันหอย ชูรสน้ำตาลรสดีนะจ๊ะเนาะซอสบ่ได้ออกมา ก่อนอื่นก็สิมา ตำพริกก่อนเนาะจ้ะเนาะในระหว่างที่ตำพริกก็สิทอด ทอดไข่ดาวรอก่อนพี่น้อง กะเพราเนื้อไข่ดาว ตำพริกกันเนาะพี่น้อง โอ้ยกระเด็น จ้ะพี่น้องก็มาลงมือผัดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อ่าเอาน้ำมันที่เหลือจากทอดไข่ดาวเนาะผัดง่ายๆพากินพาแอ่วก็ใส่พริกลงไปเนาะจ้ะเนาะ ผัดก่อน เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ยุ่งยากไผก็เฮ็ดเป็น เนื้อพี่น้องใส่ลงไป เติมน้ำปลานิดนึง ใส่กะเพราลงไปพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องกะเพราเนื้อ เดี๋ยวไปราดข้าวเลยกันเลย ได้สองได้สองจานพอดีเลยพี่น้องเหลือนี่เอาไว้ให้พ่อใหญ่อ้วน นี่หน้าตา หน้าตากะเพราเนื้อไข่ดาวราดข้าวเฮาเฮาเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดพี่น้องน่ากินบ่จ้ามากินกับพากินพาแอ่วเด้อจ้า ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเนาะง่ายๆ เฮ็ดอยู่ห้องอยู่หอกับข้าว เดี๋ยวพากินพาแอ่วก็ สิไปลงมือจัดการ กินก่อนจ้ะแซ่บๆเดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดพริกน้ำปลานิดนึงเพราะเฮาผัดแบบจืดๆเนาะจ้ะเนาะ หน้าตาก็สิประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดผัดกะเพรา กะเพราเนื้อราดข้าวไข่ดาว มากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ